เฮ้ยสะกดไว้สามสองสามสองสามสอง
กินต่อ
ริ้วล้อตื่นเตะบอลน่ะที่นัดไว้
ปีศาจร้ายเจ้าต้องถอยไป
อุ๊ย ตื่นโว้ย
เจ้าปีศาจเองรู้จุดอ่อนข้าเหรอ
ตื่น
เอ็งเห็นจุดอ่อนข้าเลยเหรอ ได้
ใครอยากอยู่ทีมพรีเดินหน้าขึ้นมา ดีมาก
ตามมาไหมพี่เตะบอลลี่
กลัวดำไว้คน
อ่ะเพื่อนอ้วนมีน้ำใจ
มีแต่น้ำใจแต่ไม่มีตังค์
อ้าว
ชายรออะไรอ่ะไปดิ
เอ้ยเดี๋ยว
มันไปเอาเงินแน่เลย
ข้าว่ามันหนี
ไปเถอะ กี่วัดดีๆนะเฮ้ยอย่าให้ตัวเลขมันเยอะนะ
โอ้ยก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่กินมานั่นแหละ นี่เท่านี้
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอวัดผิดหรือเปล่ามันต้องนี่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  นี่นี่นี่วัดใหม่วัดใหม่กี้
เออเออเออเมื่อกี้ข้าอาจจะวัดผิดก็ได้
อืมไม่ใช่ไม่ใช่เลขนี้นี่นี่ต้องนี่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 
โอ้ยนี่นี่นี่ต้องอย่างนี้
ไม่นี่
โอ้ยจะอะไรหนาตัวเลขมันก็ฟ้องอยู่เนี่ยก็เอวสามสองจะไปขอยี่ห้ายี่ห้า
โอ้ยเพื่อนกันก็ลดให้หน่อยสิ
โอ้ยเอวนะไม่ใช่ขายของ
โอ้ยจะอายจะเอาอะไรนักหนาเนี่ยจะดูข่าว
ก็ไปดูที่บ้านไป
จ้า กี่กี่กี่วัดใหม่ให้หน่อยดิมันอาจจะผิดก็ได้
ไม่วัดแล้วสามสองก็คือสามสองดิอยากผอมก็กินลินลิน
นอนหยุดดูข่าวแป๊บไปซื้ออะไรลินลินมากินดิ
อยากกินตีน
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้อยากกินตีนไก่หมายถึงลินลินก็แบบว่าเอออยากกินอะไรคลีนๆเงี้ยไปซื้อให้หน่อย
ลินลิน
แย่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  กี้วัดอีกรอบดี
โอ้ยวัดสิบแปดรอบแล้ว
ได้และเสียเวลากิมกิม มันโมโหใครมาไม่โยนใส่หัวปุกกี้อ่ะ
อ้าวมันโมโหเองแหละใช้มันน่ะ
กี้แกดิ
เม็ดทานตะวันเออกินอย่างเงี้ยพอได้ลีนหน่อยเออกินของไม่มีไขมันอะผอมแน่
จ้าเทมากี้โอ้ยยังหิวเลย แต่ขี้เกียจแกะ
เอา
อีแกะให้หน่อยอี
แกะไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน
อ้าวจุดจบสายลีนนอนเอ็งไม่ซื้อแบบที่เขาแกะมาแล้วอะ
แล้วก็ไม่บอก
โอ้ยไปซื้อมาใหม่เลยขี้เกียจแกะอะ
มันแกะไม่ยากหรอกเนี่ย
โอ้ยก็บอกว่าขี้เกียจแกะไงปุกกี้ ไปออกไปซื้อมาใหม่ เอาแบบที่กินง่ายๆนะ easy easy ง่ายๆ โอเค easy แน่ ยืนมองไงน้อน easy easy
นอนเรียกชื่อฉันทำไมอ่ะ
โอ้ยมันบอก easy easy ไม่ใช่ปุกกี้ วัดวัดวัดใหม่ให้หน่อยดิ
อ่ะเอาไปวัดเองเลย
เอ็งบูลลี่ความสวยข้าเหรอ
สายวัดเกี่ยวอะไรกับความสวยเขาไว้วัดเอว
ใช้ความยุนแยง เฮ้ยนอนเมื่อไหร่จะมา easy easy
เอาไป easy easy
เฮ้ยไหนลินลีนอะแต่ก็ดี ก็รู้ไง กินง่ายไหม easy อือจะกินให้คลีน
น้ำหนักมันจะขึ้นเอานะ อ่ะ มองสายวัดเอาไว้เตือนตัวเอง
หมูปิ้งอยู่ตรงหน้า จะให้ข้าดูสายวัดเพื่ออะไร
ขนาดไม้ยังไม่เข้าข้างเองเลย
เป็นเช่นนั้นความพยายามของเราอยู่ที่ไหน การได้กินก็อยู่ที่นั่น สะกดจิตข้าทีปุกกี้
ใจแข็งไว้โลอย่ากินต่อสามสองสามสองสามสอง
พอ
เฮ้ยสะกดไว้สามสองสามสองสามสอง
กินต่อ ปุกกี้ช่วยข้าดี
อย่ากินอย่ากินเดี๋ยวน้ำหนักขึ้น
แต่พลังของหมูปิ้งรุนแรงกว่า
ไหนบอกกินลีน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาสามเดือนแล้วจากยี่สิบแปดมาสามสองอ่ะ
แล้วมันถึงสามห้าหรือยังเล่า กินกินปะ
เอา
กินปะ
กินข้าขอขึ้นบ้างอ้าว
เฮ้ยอย่าไปซีเรียสน้ำหนักเป็นเพียงแค่ตัวเลข
เออจริงจริงจริง damage ของหมูปิ้งเนี่ยมันรุนแรงมาก
ใช่
ขำอะไร
พรุ่งนี้เราจะไปออกกำลังกายกันอย่างสดชื่น
เตรียมตั้งแต่คืนนี้เลยเหรอ
เออกลัวไม่ทัน ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา สายรัดหน้าผาก กางเกงวอร์มและถุงแท้
ถุงเท้า
เออ
ของหนูนัสก็พร้อมเหมือนกัน เริ่มจากถุงเท้า กางเกงวอร์ม นาฬิกาวัดการเต้นของหัวใจ
และทำไมปัดไม่ไป
มือมันมั่นเพิ่งกินกล้วยทอดมาเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นสายรัดหน้าผาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อออกกำลังกายพวกเราก็พร้อม
ตื่นสายยังไงก็ไปทัน
ปะรีบ เดี๋ยวพาปูฉันนะ
ก็ไม่ได้ซักนี่
เออ ไปรีบ ไม่ต้องห่วงไม่มีทางตื่นสายนี้
เย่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 
ไม่แย่ หนูนัสโซกิว
เช้าและไปตามเพื่อนซ้อมฟุตบอล
ทำไมไม่ปล่อยให้มันมาเองอะ
โอ้ยสองคนนี้นะต้องคอยปลุกคอยเรียก ดากิแอลิวลอ เห็นไหมมันยังไม่ตื่น เชื่อยัง
เออจริง
รีบไปรอตรงนู้นก่อน
เออกำลังง่วง
โอ้ยบอกให้รอไม่ใช่นอน ริวล้อตื่นเตะบอลน่ะที่นัดไว้
ปีศาจร้ายเจ้าจงถอยไป ข้าได้เทพใหม่มาอย่าเข้ามานะ
ริวล้อตื่น
ยังไม่เข็ดสินะ
เฮ้ยตื่นโว้ยที่นัดเอาไว้อะเตะบอล
เอ็งใช้เสียงคำรามขู่ข้างั้นเหรอ
โอ้ยไปปลุกน้องเป็ดดีกว่า ตื่น อ๋อนางเป็ดนั้นบ้าจี้ต้องใช้วิธีนี้ ตื่นโว้ย
เจ้าปีศาจเอ็งรู้จุดอ่อนข้าเหรอ
โหอ้วนเดี๋ยวก็ทับฉันตาย
โอ้ยไม่ได้ตัวหนักขนาดนั้น
ไม่มีศิลปะในการปลุกเพื่อนเลย
อ้าวเก่งก็ไปดิ
ดูแล้วจำนำไปปฏิบัติ
ปีศาจยุงแค่ตบเจ้า
อุ้ย อ้วนเอาไงดีอะ
โอ้เก่งก็จัดการดิ
จีคาเหรอจีปุ๊บแล้วก็ตบปั๊บ
อุ้ย
จีปุ๊บแล้วก็ตบปั๊บ
อืม
จีปุ๊บแล้วก็ตบปั๊บ ปีศาจยุงไปไกลเลยนะ
ข้าไม่เชื่อหรอกเปิดอันติ โอ้ยนี่มันหลับหรือตื่นเนี่ย อ้วนเอาไงอะ
เก่งจัดการดิ
ตัวนี้ไม่ได้เอาตัวนู้นก็ได้ อ้วนตัวนี้จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน
ขาขา
เอ็งมาบุกป้อมข้าเลยเหรอ
กี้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 เราจะจักกะจีขามันให้ตื่น
ตื่น
เอ็งเล่นจุดอ่อนข้าเลยเหรอ ได
ตื่น้ ไม่ไหวแล้วเว้ย
ยุงเอ็งไปแล้วเหรอ ใครฉีดยากันยุงเนี่ยเหม็นเกิน
ยังวนเวียนอยู่แถวนี้เหรอ เพิ่มความชัวร์
โอ้ยมันเปิดอันติแล้วสู้ไม่ได้เลย
ใช่อ้วน
วันนี้พวกคุณฟังนะ เราจะซ้อมบอลอย่างตั้งใจ แบ่งฝั่งกลุ่มละสาม
คุณเป็นใครมาสั่งพวกเรา
วันนี้ผมเป็นโค้ชไง
เออเออมันเป็นโค้ดฟังมันหน่อย
อ่ะ แบ่งฝั่งกันอย่างเท่าเทียม
ใครอยากอยู่ทีมพรีเดินหน้าขึ้นมา ดีมาก อยู่คนเดียวก็ได้เว้ยถ้าจะรังเกียจกันขนาดนั้นอะ กี้ลี่มา
อะไรอ่ะเออเออไป เตรียมตัวแพ้ได้เลยนะพวกเองอ่ะ
มั่นใจเหรอ
เฮ้ยขู่มันไปก่อนดี
ดูทีมพวกข้าสก่อนนางเป็ดคนเดียวก็เหลือๆแล้ว
เลี่ยมดีมาก
งานตามนี้นะ ทีม A หัวหน้าทีมคือเยี่ยมโล ทีม B หัวหน้าคือนางเป็ด งั้นจับมือก่อนแพ้พระชนะเป็นเจ้าอาวาส
เฮ้ย รู้ชนะรู้แพ้รู้อภัย
โอ้ยโค้ชมันหนีบมือ
จับมือไม่ลี
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเองบีบมือ
จำไว้นะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้อะไรไม่เท่ารู้หนังสือ
อุ้ยพูดอะไรนักหนาเนี่ย
เป็นโค้ชแล้วก็พูดไม่หยุด พูดอะไรนักหนาเนี่ยทุเรียน
ลำไยหรือเปล่า
ข้าอยากกิน
ฝั่งหนูน่ะ มันไม่มีความเก่งอะไรหรอก
มันเน้นฮาอย่างเดียว
ใช่ไหมพร้อมไหมริ้วล้อ
พร้อม
เอ็งทำอะไรอ่ะ
พร้อมไง
จะแพ้เพราะตัวเนี้ยนางเป็ดพร้อมไหม
พร้อม
เออเลิกทำเถอะ
ทั้งสองทีมลงสนามได้
ครับ
อ่ะโยนเหรียญหัวก้อย เอเลือก
หัว
แล้วบีก็
ก้อย
ออกหัวนะเอได้เคลียร์
หุยโค้ชแดดมันร้อน
เป็นนักกีฬาอย่ากลัวร้อน มาบุก เฮ้ยพวกคุณมาทำอะไรเนี่ย ฝั่งนู้นบุกไปยิงประตูละ ตามมาไหมพี่เตะบอลดิ
กลัวดำไว้โค้ช
ไม่มีคนอีกแล้วสบายดีอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมพวกคุณไม่ป้องกันประตูอ่ะ
ฉันกลัวร้อน จริงอะนะ
อ้าวไม่กลัวแพ้กันเหรอ
กลัวดำมากกว่าค่ะโค้ช
เฮ้ยอย่าตามมา
ไม่เอาไม่กลัวด
ตามมา
ำร้อนอยู่ด้วย
แม่วันนี้ซ้อมกันดีมากเข้ามานั่งพักเหนื่อยก่อน โรงเรียนเราต้องชนะแน่นอนซ้อมได้แข็งแกร่งยอดเยี่ยม
แบบนี้นะเราต้องไปกินหวานหวานเย็นเย็นๆชื่นใจ
อืมจุดแข็งของมันนะคือการแนะนำของกิน
เป็นเช่นนั้นกินซ่าๆเย็นๆชื่นใจสดชื่น
งั้นกี้ขอตัวนะ
ไม่เอาหัวไปด้วยจะมองเห็นเหรอ
เฮ้ยตลกดิพอดีนัดกับคุณแม่ขาเอาไว้ว่าจะไปธุระ
ไปซื้อขนมให้พวกเรากินใช่ปะ
ไม่ใช่
อ้าวแรงน้ำใจไม่เหมือนอ้วน
แรงน้ำใจไม่เหมือนอ้วนคอยแนะนำสิ่งดีๆให้ตลอดนี่แหละจุดแข็งของเขา
อย่าเพิ่งชมเยอะเดี๋ยวมันมีหักมุม
เฮ้ยไม่มีหรอกเองอะมีน้ำใจ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
คนมีน้ำใจอะหายากในสังคม
ใช่ริ้วล้อพูดถูก
ว่ามีตังเลี้ยงพวกเธอด้วยเหรอ
น้ำใจไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำเป็นด้วยเหรอฮะเก้
เออข้าผิดยังไงไปละ
บุคคลนี้ควรได้รับการสรรเสริญ
เฮ้ยอย่าชมเยอะ
เพื่อนเขาชมมาดีแล้ว
รับรับไปเถอะคำชมมันไม่หนักหรอก
ร้องเพลงให้อ้วนสักเพลงหนึ่งพวกเรามา
อ้าวแล้วผมอ่ะนั่งมาแล้ว
เงียบไปก่อนไม่มีบท
โอ้ยไป
มาพวกเราร่วมร้องเพลงกันสามสองหนึ่ง
อ้วนอ้วนอ้วนเป็นเด็กดีอ้วนอ้วนเป็นเด็กดีอ้วนอ้วนเป็นคนดี
นี่คือจุดแข็งของเขาใช่ไหม
ใช่
ไปอยากจะมีซีนกับเขาจังเลย
ป้าครับจอดตรงนี้เลยครับ สั่งสั่งสั่งไม่ต้องห่วงเรียกให้ละ
อ้วนมันเป็นคนมีน้ำใจก็บอกแล้ว
เออจริง
เอาโกโก้ครับ เอาชาเขียวครับ เอาชาน้ำเย็นค่ะ เอาโกโก้ค่ะ สไปซ์ค่ะ เอาโค้กค่ะ
ดูดิยืนรอเอาน้ำให้เพื่อน
จุดแข็งของเขาอ่ะมีน้ำใจ
จริงจริง
อย่าเพิ่งพูดเยอะเดี๋ยวมีหักมุม
หักมงหักมุมอะไรแล้ว
นิดโกโก้ได้แล้ว
ขอบคุณนะหูยมีน้ำใจจุดแข็งอ่ะอือสดชื่นปรื๊ด
อันนี้ของผมโกโก้กินก่อนนะ
อืมไม่เป็นไรคนมีน้ำใจกินก่อนเลย
ไม่เป็นไรเพื่อนอ้วนจุดแข็งของนายคือมีน้ำใจ
อ่ะได้แล้วลี่
ขอบใจเพื่อนอ้วน
จะไปหาเพื่อนดีๆแบบนี้ที่ไหน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟเอง
ครับ
ดูเองดูน้ำใจกว้างยิ่งกว่ามหาสมุทรขอบใจอ้วน
ชาเขียวครับ
ขอบคุณครับ
หกแก้วร้อยยี่สิบบาทเก็บกับใคร
อ่ะเพื่อนอ้วนมีน้ำใจ
มีแต่น้ำใจแต่ไม่มีตังค์
อ้าวเฮ้ยใครจ่ายอ้วน
ชายรออะไรอ่ะไปดิ
เอ้ยเดี๋ยว
มันไปเอาเงินแน่เลย ข้าว่ามันหนี
ไปเถอะ อ้วนพร้อมอย่าเพิ่งหนี สามตัว อ้าว หายหมดแล้ว
สรุปใครจ่ายคะ
หนูเองค่ะ เจ้าอ้วนนะเจ้าอ้วน มีแต่น้ำใจแต่ไม่มีตังค์ เฮ้ยหน่อยแน่ก็ว่าอยู่หักมุมหักมุมอะไรของมัน จุดแข็งมีน้ำใจแต่จุดอ่อนไม่มีตังค์ โดนไปร้อยยี่สบายตัวเลยโล
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
จุดแข็ง VS จุดอ่อน
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะครับ
ใครสั่งโกโก้บ้าง
เอ็งสั่งชาเย็นเหรอ
ไม่ข้าสั่งน้ำบ๊วย
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ